วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อหลายคนก็ยังสงสัยกันอยู่ว่า จริง ๆ แล้วบิตคอยน์เนี่ย รัฐบาลจะแบนมันได้จริง ๆ หรือเปล่า เรามีบทวิเคราะห์ตัวหนึ่งเลยนะ ที่มองประเด็นนี้โดยเฉพาะเลย คือไอ้เรื่องกลัวโดนแบนเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาที่เจอได้บ่อยๆอะนะ โดยเฉพาะพอคนเริ่มมองว่า เอ๊ะหรือบิตคอยน์มันอาจจะกลายเป็นเงินรูปแบบใหม่ได้จริง
อืม น่าคิดนะ การที่คนกังวลว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็แบนเนี่ย มันเหมือนการยอมรับไกลๆหรือเปล่าว่าบิตคอยน์มันมีศักยภาพ ว่ามันใช้ได้จริงในฐานะเงิน
ๆอ่าฮะ
บทวิเคราะห์ที่เราดูกันอยู่เนี่ยเขามีการวางตรรกะคล้ายๆ แบบว่าผังการตัดสินใจเลยนะ คือถ้าบิตคอยน์มันใช้เป็นเงินไม่ได้จริงๆอะนะ ก็ก็ไม่มีอะไรที่รัฐบาลต้องกังวลหรืออยากจะแบน
ก็ใช่ ไม่มีเหตุผล
แต่ถ้ามันใช้ได้จริงขึ้นมา อืม นั่นแหละ รัฐบาลอาจจะพยายามเข้ามาควบคุมหรือสั่งห้าม
จริงด้วยสิ คือมันมีลำดับขั้นของความกังขาต่อบิตคอยน์เหมือนกันนะ ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากตอนแรก ๆ เลยที่มองเป็นแค่ฟองสบู่ทิวลิป เดี๋ยวก็แตก พอไม่แตกก็ขยับมาเป็นเออมันมีข้อบกพร่อง แบบว่าผันผวนไปช้าไปหรือใช้เยอะๆไม่ได้อะไรแบบนั้น
อือหือ
พอข้อโต้แย้งพวกนี้เริ่มมีคำตอบหรือถูกแก้ไป ด่านสุดท้ายที่คนมักจะยกมาก็คือ เดี๋ยวรัฐบาลก็แบน จุดนี้แหละที่มันน่าสนใจ มันแฝงความย้อนแย้งอยู่นะ คือเหมือนยอมรับว่าบิตคอยน์มันอาจจะทำงานได้ดี ดีเกินไปจนรัฐมองว่าเป็นภัยคุกคามหรือเปล่า
ใช่เลย บทวิเคราะห์นี้เขาก็บันทึกมุมมองของผู้มีอำนาจณเวลานั้นไว้ด้วยนะ อย่างช่วงกรกฎาคม สองพันสิบเก้า ตอนนั้นรัฐมนตรีคลังสหรัฐมนูชิน หรือประธานาธิบดีทรัมป์ก็ออกมาพูดแนวๆว่าบิตคอยน์ไม่ใช่เงิน มูลค่ามาจากอากาศ ผันผวนสูง
อืม ซึ่งตอนที่บทวิเคราะห์เขียนเนี่ย พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า มูลค่าตลาดรวมบิตคอยน์ก็ยังเล็กกว่าทองคำเยอะมาก ประมาณ สี่สิบ เท่าเลยนะ แล้วก็น้อยกว่าปริมาณเงินดอลลาร์ เอ็ม ทู ตั้ง เจ็ดสิบห้า เท่าเนี่ย
แล้วทำไมล่ะ ทำไมการแบนมันถึงดูเป็นเรื่องยากจัง บทวิเคราะห์นี้ให้เหตุผลไว้หลายอย่างเลย หลักๆ เลยก็คือ ธรรมชาติของมันที่เป็นระบบกระจายศูนย์หรือ decentralization
อ๋อ ที่ว่าโหนดมันกระจายไปทั่วโลก
ใช่ พวกโหนดที่ตรวจสอบธุรกรรมเนี่ย มันกระจายอยู่ทั่วโลกเลย ไม่ได้มีศูนย์กลางที่เดียว แล้วก็พวกกุญแจเข้ารหัส หรือ cryptographic keys ที่ให้สิทธิ์เราควบคุมบิตคอยน์ของเราเอง ก็อยู่กับผู้ใช้แต่ละคนทั่วโลก
เข้าถึงแบบไม่ต้องขออนุญาตใครด้วย permissionless ใช่ไหม
ถูกต้อง แล้วมันไม่มีจุดศูนย์กลางให้โจมตีไง single point of failure
อืม อืม มันต่างจากระบบการเงินเดิมๆ ที่มีธนาคารกลางหรือสถาบันหลักๆ เป็นศูนย์กลางชัดเจน แล้วถ้าจะแบนจริงๆ เนี่ย มันจะต่างจากการพยายามแบนอย่างอื่นในอดีตยังไงบ้าง พวกเหล้าเถื่อน ยาเสพติด
บทวิเคราะห์ชี้ว่ามันยากกว่าเยอะเลย ลองนึกภาพตามนะ การพยายามแบนเหล้าเถื่อนหรือยาเสพติด มันก็ยังทำได้ไม่สมบูรณ์แบบใช่ไหม หรือแม้กระทั่งทองคำเอง สหรัฐเคยออกกฎหมายปี หนึ่งเก้าสามสาม ห้ามคนถือทองคำแท่ง เหรียญทอง
อืม เคยได้ยินอยู่
แต่สุดท้ายก็ต้องยกเลิกไป แต่บิตคอยน์เนี่ยเออมันยิ่งกว่านั้นอีก เพราะมันเป็นดิจิตอลจับต้องไม่ได้ การจะไปไล่ยึดหรือห้ามการส่งข้อมูลที่เป็นรหัสผ่านอินเทอร์เน็ตทั่วโลก มันแบบว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ
โห ฟังดูท้าทายมาก แล้วในเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศล่ะ บทวิเคราะห์พูดถึงแนวคิดภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนักโทษด้วยใช่ไหม Prisoner's Dilemma
ใช่เลยใช่เลย เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือถ้าประเทศใหญ่ประเทศหนึ่งตัดสินใจแบนบิตคอยน์จริงจังเลยนะ มันอาจจะส่งผลเสียต่อตัวเองในระยะยาวได้ เพราะอะไร เพราะเงินทุน นวัตกรรม หรือคนเก่งๆ ด้านนี้ อาจจะย้ายไปประเทศอื่นที่เปิดกว้างกว่าแทน
อ๋อ เหมือนยิงเท้าตัวเอง
ประมาณนั้น มันเหมือนประเทศต่างๆ ก็แข่งกันเองอยู่แล้ว ทำให้การจะร่วมมือกันแบนบิตคอยน์พร้อมกันทั่วโลกเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก
มันมีความเสี่ยงเรื่องเงินทุนไหลออกหรือ capital flight ที่รัฐบาลต้องคิดหนักเลยสิ
ถูกต้อง
ถ้ามองในมุมปรัชญาหน่อยๆ บทวิเคราะห์ก็เชื่อมโยงว่า บิตคอยน์เป็นเหมือนการแปลงคุณค่า เวลาแรงงานของเราให้อยู่ในรูปข้อมูลดิจิตอลที่เราคุมได้เต็มที่ การแบนมันก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการจำกัดเสรีภาพพื้นฐานเลยนะ ในการจัดการทรัพย์สินของตัวเอง
และที่สำคัญนะ บทวิเคราะห์ยังตั้งข้อสังเกตไว้อีกว่า ความพยายามที่จะแบนหรือควบคุมมันมาก ๆ เนี่ย อาจจะให้ผลตรงกันข้ามเลย
ยังไง
คือไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับบิตคอยน์เสียอีก
เอ้า ทำไมล่ะ
เพราะมันยิ่งพิสูจน์คุณสมบัติเด่นของมันไง เรื่องการต้านทานการเซ็นเซอร์ แล้วก็ความอึดที่เรียกว่า anti fragility คือยิ่งเจอแรงกดดันหรือการโจมตีก็ยิ่งปรับตัวและแข็งแกร่งขึ้น
เหมือนยิ่งตียิ่งโต
คล้ายๆอย่างนั้นเลย ผู้เขียนเขายังชี้ให้เห็นบริบทตอนนั้นด้วย อย่างเหตุการณ์ในตลาดรีโพของสหรัฐเมื่อกันยา สองพันสิบเก้า
อ๋อ ตลาดกู้ยืมระยะสั้นมากๆ ระหว่างแบงค์ใช่ไหม
ใช่ใช่ ที่มันเกิดติดขัดจนธนาคารกลางสหรัฐต้องอัดฉีดเงินเข้าไปเยอะมาก เหตุการณ์แบบนี้แหละ ที่ทำให้คนเริ่มมองหาทางเลือกอื่นนอกระบบการเงินเดิมๆมากขึ้น
อืม พอฟังแบบนี้สรุปแล้ว จากการที่เราคุยกันเนี่ย ดูเหมือนว่าการที่เราเชื่อว่ารัฐบาลจะแบนบิตคอยน์ถ้ามันโตเกินไป มันคือการยอมรับศักยภาพของมันไปแล้วในตัว แต่ขณะเดียวกันก็อาจจะมองข้ามธรรมชาติ หรือดีไซน์ของบิตคอยน์เอง ที่ถูกสร้างมาให้ทนทานต่อการแบนโดยเฉพาะเลย ทั้งเรื่องกระจายศูนย์ ทั้งเรื่องต้านทานการควบคุมจากส่วนกลาง
ใช่เลย สิ่งนี้มันทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่กว่าเดิมนะ บทวิเคราะห์ชี้ว่าบางทีคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่ว่าบิตคอยน์จะถูกแบนได้หรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าเราเข้าใจคุณสมบัติพื้นฐานที่ทำให้การแบนมันเป็นเรื่องยากโดยเนื้อแท้ของมันหรือยัง
อืม
มีคำพูดหนึ่งในบทวิเคราะห์จากไมเคิลโกลสตีนเขาบอกว่าหนทางเดียวที่จะชนะในเกมนี้คือการเข้าร่วมเล่น
โห คมนะ
มันสะท้อนแนวคิดว่าพอพิจารณาถึงความไม่สมมาตรของข้อมูล โอกาส แล้วก็การออกแบบที่ต้านทานการควบคุมของบิตคอยน์เนี่ย การเลือกที่จะเข้ามามีส่วนร่วม อาจจะเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดก็ได้
น่าคิดมาก
มันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะ ว่ามุมมองแบบนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของระบบที่เอ่อพึ่งพาการกระจายอำนาจ เทียบกับระบบที่ยังรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางอยู่